สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่นะจ้าทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำ ทำอะไรเอ่ย ดูนี่ นี่ ข้าวเหนียวนะคะ แช่ไว้สอง กระมังเลย เราจะมาทำข้าวเหนียวปิ้งกันจ้ะ อันนี้มัน เอ่อ มันม่วงนะคะ นี่มันม่วง แช่แข็งนะคะ แล้วก็ใบตองของเรา ใบตองนี่ก็แช่แข็งนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมีมันหวาน เอ้ยเขาเรียกอะไรอะ มันเทศเหรอ มันเทศสีเหลืองนะ เนี่ย ที่นี่เขาเรียกซูสกระทอฟเฟิลนะ มันเทศสีเหลืองนะ สำหรับไส้ขนมนะคะ เราจะมีมันม่วงแล้วก็ มันสีเหลืองหรือสีส้มนั่นเอง เราจะมาทำไส้ขนมกันก่อนนะจ๊ะ เราจะเริ่มทำไส้ขนมกันเลยนะจ๊ะ เราจะเอามันเทศของเรานะคะ ไปล้างนะคะ ทำความสะอาด ปอกเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะคะ จ้ะทุกคน หม้อนึ่งของเรา เปิดไฟเลยจ้ะ หม้อแกงธรรมดาเนี่ยค่ะ คือตัวตัว ตัวหม้อซึ้งของมันเนี่ยนะ มันรั่ว ปิดฝานึ่งไว้ จนกว่าจะสุกนะจ๊ะ รอรอแล้วเราค่อยมากวนกันนะจ๊ะ มาจ้า ระหว่างที่เรารอเอ่อมันนึ่งนะคะ เราก็จะมาฉีกใบตองกันเลยค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เพราะว่าเราทำกินเองจ้า เสร็จแล้วจ้า เราก็ได้แล้วนะจ๊ะ ใบตองของเรา นี่ ไม่รู้ได้กี่อัน เล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรเนาะ ใบตองมันหายากนะคะ เราจะมาเริ่มนึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะจ๊ะ มันเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ เรามาเริ่มกวนไส้ขนมกันเลยค่ะ จะเริ่มโดยการนำมันที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ มาบี้ๆด้วยส้อมนะคะ บี้ให้มันเละๆหน่อยนะคะ แล้วเราถึงจะไปกวนกันค่ะ
เราจะใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ มันไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะใส่แค่ครึ่งช้อนชาก่อนนะ นี่ มันเราประมาณ เอ่อ คิดว่าครึ่งกิโลได้นะมัน ห้าร้อยกรัมนะ เราจะใส่น้ำตาลอ้อยลงไป อันนี้ใช้ไปมั่งแล้วนะ อันนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะจ๊ะ ใส่ลงไป ชอบหวานก็ใส่เยอะ ไม่หวาน ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ ไป เราไปตั้งไฟกัน เปิดไฟกลางจ้า เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ ไส้ของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ สีม่วง ก็คือมันม่วงของเรานั่นเอง เสร็จเรียบร้อย
เรามาเริ่มไส้ที่เหลือกันเลยค่ะ เรามาเริ่มสีเหลืองกันเลยนะคะ เราจะกวนไส้ขนมของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ เอาให้น้ำแห้งได้มากที่สุดเท่าที่จะแห้งได้นะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะ รอไส้สีเหลืองให้มันน้ำแห้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำน้ำกะทิเพื่อจะมูนข้าวเหนียวกันนะคะ น้ำกะทิมูนข้าวเหนียวของเราก็จะมีเกลือน้ำตาลทรายนะคะ กะทิสี่ร้อยกรัม น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม ถ้าชอบหวานก็ใส่เพิ่มลงไปได้จ้า แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะคนๆน้ำกะทิไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะว่าได้รสชาติที่เราชอบไหม ถ้าได้แล้วเราก็มาเริ่มมูนข้าวเหนียวกันเลยจ้า เราจะใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกใหม่ๆนะคะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็คนๆให้ น้ำกะทิแล้วก็ข้าวเหนียวเข้ากันนะคะ เราจะไม่ ใส่น้ำกะทิเยอะจนเกินไป แล้วก็ข้าวเยอะจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ เราก็จะรอให้ ข้าวซึมน้ำกะทิเข้าไป ให้ได้มากที่สุดนะคะ รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็ถึงจะมาห่อ ขนมกันนะคะ เรากลับมาดูไส้ขนมของเรานะคะ ยังไม่แห้งดีนะคะ เราก็ต้องกวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยายเริ่มนึ่งข้าวหวดที่สองนะคะ
อะไรเต้นหรือเปล่า หม้อนึ่งอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นึ่งข้าวเหนียวเนี่ย ทุกครั้งไป ทำไมจะต้องเต้นอะไม่เข้าใจอะ <laughs> ดูดิ มันวักกันวักกันวักกันเลยนะ <laughs> ยิ่งกว่าอยู่ในเทคอีกนะ ยิ่งกว่าอยู่ในดิสโก้อีกนะเนี่ย ไม่หยุดนะคะ เริ่มสั่นเลยนะ เริ่มแล้วเห็นปะ <laughs> ตลกอะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไร นึ่งข้าวเหนียวที่ไรอ่ะหม้อจะต้อง สั่นเป็นเจ้าเข้าหรือมันก็แบบเหมือนอยู่ในดิสโกเทคอ่ะ เอาละ โอ้เนาะ มันสีเหลืองนี่น้ำจะเยอะมากเลยนะคะทุกคน ใช้เวลานานมากนานกว่าสีม่วงนะสีม่วงแช่แข็งนี่ ใช้เวลาไม่นานนะแต่อันเนี้ยสดๆเนี่ยนานมากกว่าจะแห้งนะคะ ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ เนี่ย จะทำยังไงให้มันหายสั่น หม้อนึ่งเนี่ย ดูดิ เหมือนอยู่ในดิสโก้เลยอะ <laughs> ตายแล้ว นึ่งทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีค่ะใครใครมีเคล็ดลับบอกหน่อยนะคะว่าว่าจะทำยังไง
นี่จ้าไส้ขนมของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะพอแล้วนะคะ
ไส้เสร็จแล้วค่ะอันนี้มัน มันสีส้มนะคะที่นี่เขาเรียก Süßkartoffeln อันนี้ก็ Süßkartoffeln เหมือนกันมันเทศสีส้มแล้วก็มันเทศสีม่วงนะคะ พักเอาไว้ จ้าข้าวเหนียวของเรา เราจะเอาไปกินบ้านโอมานะจ๊ะ ก็คือบ้านแม่แฟนนะคะ ลูกชายชอบ เขาจะชอบเอ่อทาไข่แล้วก็ดาดกระทะนะคะ ลูกชายเห็นบอกแม่ทำให้กินหน่อย
เรามาเริ่มห่อข้าวเหนียวปิ้งกันเลยค่ะ นี่ก็ใกล้เวลาที่จะต้องไป เอ่อกินอาหารกับแม่แฟนแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นวัน ส่งท้ายปีเก่ากันนะคะ ยายจะห่อแล้วก็เอาไปย่างให้แม่แฟนกินด้วยค่ะ ลูกสาวก็ชอบลูกชายก็ชอบด้วยค่ะ นี่จ้า ข้าวเหนียวปิ้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ